ฝึกซ้อมดีแต่โภชนาการไม่ถึง ก็อาจจะพัฒนาได้ไม่ไกลนะครับ Brooke House College Football Academy โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ ถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆไม่ว่าโค้ชซิโก้เองก็มีประสบการณ์ในการดูแลน้องๆนักเตะทีมชาติหรือการไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆเขาก็จะมีนักโภชนาการมาจัดวางโปรแกรมให้ในแต่ละ ในแต่ละวันในสัปดาห์ในแต่ละวันในในเดือนในปีฉะนั้นนะเราจะถูกวางไว้ว่าอะไรที่ควรจะใช้ ในการก่อนการแข่งขันอย่างเช่นเราบอกว่าเราควรจะต้องทานในพวก แป้งเยอะๆใช่ไหมถ้าเป็นยุโรปเขาก็จะทานพวกสปาเกตตี้ ลาซานญ่าแต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราจะไปทำเหมือนฝรั่งได้ไหม ก็เปลี่ยนจาก สปาเกตตี้มาเป็นอะไรก็อาจจะเป็นผัดไทย ผัดซีอิ๊วเห็นไหมเราเราเราให้นักโภชนาการเข้ามาดูว่า ถ้าเราทำตามสูตรของฝรั่ง แต่เด็กไม่ทาน มันก็ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นเราก็เอาสูตรนะที่มันได้สารอาหารครบ มาปรับเปลี่ยนตาม อาหารพื้นบ้านก็ได้เห็นไหมหรือว่าถ้าจะทานเนื้อสัตว์นะหลังจากแข่ง เสร็จแล้วเราเราต้องอัดพวกโปรตีนพวก สเต็กพวกอะไรนะใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ไม่ไม่ทานเป็นสเต็กก็ได้อาจจะเป็นหมูหมักแล้วก็กริล นะเป็นปิ้งเป็นย่าง หรือจะตุ๋น เห็นไหมครับมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นสเต็ก เหมือนกับฝรั่งถูกไหมฉะนั้นเราก็พยายามให้ไอเดียว่านักโภชนาการที่เข้ามาดูแลนักกีฬาเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะทำอาหารที่เป็นสไตล์ฝรั่งมาแต่เด็กมันไม่ชอบบางครั้งเด็กอยู่ต่างจังหวัดเด็กอยู่อีสานเด็กอยู่ภาคใต้เด็กอยู่ภาคเหนือชอบ ทานอาหารสไตล์ของตัวเองแต่เราเอา นะเนื้อสัตว์มาทำเป็นอาหารสไตล์ของแต่ละภาคมันก็ทำให้เด็กอยากทานมากขึ้นจะเห็นได้ว่ามันมีปัญหาเยอะนะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่าไม่ได้ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กอะ ถูกไหมการทานเนี่ยมันยากมากนะเพราะว่าแต่ละบ้านทานไม่เหมือนกันบางคนชอบทานเผ็ดบางคนชอบทานจืดนะถูกไหมฉะนั้นพอมาเป็นนักบอลอาชีพเนี่ยเราต้องมาพยายามปรับตัว ให้เข้าว่าโภชนาการที่ทางทีมดูแลเนี่ยมันถูกปากไหมถ้าไม่ถูกปากเราก็ต้องเป็นโค้ชเราต้องสังเกตดูนะไม่ใช่ว่าเรามีนักโภชนาการมาอย่างดีเลยแต่ปรากฏว่าเด็กทานแค่ ข้าวไม่ถึงจาน เห็นไหมครับมันก็ไม่ได้นะครับ มีประสบการณ์ จากเด็กๆเล็กๆนะครับที่มีความเข้าใจที่ผิดว่า นะ ถ้าทานอาหารก่อนแข่งนะมันจะจุก หรือไม่ทานไปเลยมันก็ไม่มีพลังงาน จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ดูแค่ว่าทานก่อนได้ไหมทานก่อนได้แต่ต้องมีเวลาย่อย สองถึงสาม ชั่วโมงนะแล้วก็ต้องไม่ทานเนื้อสัตว์นะเพราะมันย่อยยากถูกไหมฉะนั้นเราก็ต้องให้องค์ความรู้เด็กๆไปว่ามันต้องทานเพราะจะต้องมีพลังงานรวมถึงเวลาแข่งขันด้วยนะ เวลาแข่งขันเนี่ยจะเห็นว่าช่วงพักครึ่งใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเติมพลังงานไหมบางบางบางสโมสรบางคลับก็จะมีกล้วย ที่มันย่อยง่ายๆเห็นไหมหรือว่าเราดูประเภทกีฬาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแข่งขันเทนนิสช่วงพักเบรกเขาก็เอากล้วยมากัดสักคำหนึ่งสองคำเพื่อเติมพลังงานเห็นไหมฉะนั้นฉะนั้นสารอาหารที่จะเข้าไปเนี่ยเราต้องดูว่าเอ้ยเด็กที่เล่นอยู่มันขาดไหม มันขาดมันก็โหยสมัยก่อนเด็กที่มาเล่นฟุตบอลไม่กล้าไป ดื่มน้ำข้างสนามเพราะกลัวว่าโค้ชจะว่าไม่ฟิต เห็นไหมเป็นความเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยฟีฟ่าเขาบอกว่า เมื่อเราเล่นหนักๆมาปุ๊บน้ำก็จะออกจากร่างกายเยอะถ้ามันร่างกายมันขาดน้ำมันก็จะเป็นตะคริว นะหรือถ้าอาการรุนแรงก็อาจจะสลบได้ถูกไหมฉะนั้นอากาศที่มันร้อนอยู่แล้วเนี่ยเราต้องเติมน้ำตลอดก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่เด็กทุกคนสามารถจิบได้ตลอดเวลาแต่ไม่ต้องดื่มเยอะ เพราะถ้าดื่มเยอะมันก็จะจุกถูกไหมฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องพยายามถ่ายทอดให้กับเด็กๆทุกคนแล้วก็รวมถึงโค้ชด้วยก็ต้องรู้ด้วยว่านะครับเราจะต้องวางขวดน้ำไว้รอบสนามเพื่อให้เด็กได้จิบได้ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเด็กทุกคนมีพลังงานนะมันก็สามารถที่จะ เล่นได้เขาเรียกว่าเต็มเต็มที่แล้วก็ peak performance ได้นะครับ โค้ชซิโก้ขอย้อนไปในยุค Dream Team หน่อยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าณวันนั้นเนี่ยเราเพิ่งเข้ามาอยู่ในแคมป์ Dream Team เองเราก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของโภชนาการเพราะว่าในยุคของ Dream Team เนี่ยเราได้ถูกจัดวางโภชนาการตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้าเนี่ยทุกคนจะต้องทานสลัด แล้วก็ทานอาหารแบบ breakfast แบบสไตล์ฝรั่งเราก็จะมีนมตบท้ายด้วย นะก่อนที่จะไป เขาเรียกว่าไปเรียนหนังสือหลังจากที่ซ้อมเสร็จในช่วงเช้าแล้วแล้วตอนเที่ยงเนี่ยนะครับเราก็จะต้องหาอาหารทานที่ให้มันพร้อมที่จะมาซ้อมในตอนเย็นแต่ตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็นมื้อหนักที่เราจะต้องทานเนื้อนมไข่ ทุกอย่างแบบสมบูรณ์เลย นะครับแล้วก็ก่อนนอนก็จะมีทานเขาเรียกว่าดื่มนมแล้วก็ทานอาหารเสริม ที่มันจะต้องทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีฉะนั้นพอพอเราได้ประสบการณ์ตรงจุดนั้นเนี่ยแล้วมันก็ติดตัวกับเรามาตลอดแล้วเรามีโอกาสได้ไปค้าแข้งต่างประเทศที่อังกฤษ เราก็ไม่มีปัญหาในเรื่องการการทานฉะนั้นพอเราไปต่างประเทศปุ๊บเราทานได้ซ้อมได้ หลับได้นอนได้ ชีวิตค้าแข้งมันก็ มาสมบูรณ์แบบแล้วฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่านะเราจะลงไปได้มีโอกาสลงไปเล่นมากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับ